และที่อยู่ในมือผมตอนนี้ก็คือ Audio Technica M ห้าสิบ X หูฟังสำหรับคนทำเพลง สวัสดีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ DK Review นะครับรีวิวสินค้าดีๆนะครับและวันนี้นะครับผมอยู่เอาใจสำหรับคนอยากทำเพลงหรือว่าคนทำเพลงในช่วงนี้เลยนะครับผมจะมารีวิวตัว ath m ห้าสิบ X Audio Technica นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้อมาเนี่ยคือผมพยายามที่จะหารีวิวพอสมควรในใน YouTube อะคือจริงๆแล้วผมมันก็มีนะแต่เป็นตัวอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนมากจะเห็นของตัว เอ็ม ห้าสิบ X เนี่ยเป็นของต่างชาติแล้วก็ส่วนมากของประเทศไทยเราที่เขารีวิวไว้ก็จะเป็นสองปีก่อนอะไรเงี้ยหรือว่าปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยก็เลยจะมาดูว่าสำหรับปีนี้นะครับผม Audio Technica M ห้าสิบ X เนี่ยยังเหมาะสำหรับคนทำเพลงอยู่หรือเปล่านะครับก่อนที่จะไปเริ่มนะครับก็ต้องมาพูดกันก่อนว่าตัว Audio Technica เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นเนาะเป็นแบรนด์ที่สร้างเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับ Product เสียงหมดเลยก็รับประกันคุณภาพที่จะออกมาแล้วก็แต่ละชิ้น Product แต่ละชิ้นเนี่ยก็คือมีคุณภาพหมดเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาแกะกล่องนี้กันผมเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันนิดนึงนะครับตัวของ Audio Technica นี้นะครับ เอ็ม ห้าสิบ X เป็นหูฟังมอนิเตอร์ครอบหูแบบมีสายนะคือจะฮิตหรือว่าได้รับความนิยมในหมวดหมู่ของคนทำเพลงทำดนตรีต่างๆหรือว่าอัดเสียงในสตูดิโอ เป็นระดับเริ่มต้นนะครับรวมไปถึงนะครับการที่เราใช้ฟังเพลงทั่วไปเนื่องจากที่แบบว่าเขาเนี่ยมีแบบองค์ประกอบหรือรูปแบบการประกอบที่หนาแน่นมากๆเลยนะครับผมแล้วก็รายละเอียดการฟังหรือว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยคืออยู่ที่ driver ขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตรรองรับความถี่ที่ สิบห้าถึงสองหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์เลยนะครับและที่สำคัญครับหูฟังตัว Audio Technica ตัวนี้เนี่ยยังเป็นตัวที่ ถ่ายทอดเสียงรายละเอียดของตัวดนตรีแต่ละเครื่องดนตรีแต่ละตัวเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาแกะดูข้างในกันนะครับว่าในตัวของ Audio Technica M ห้าสิบ X เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะมาแกะข้างในดูมันแกะยังไงวะอ๋อนี่ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วช่วงนี้ผมกำลังเริ่มต้นในการทำเพลงต่างๆเนาะแล้วก็ที่ mix เพลงต่างๆส่วนมากผมก็จะใช้หูฟังที่เป็นหูฟังธรรมดาแบบ in-ear แบบเสียบๆเส้นๆนี้เลยแล้วก็ช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะต้องอัปเดตแล้วเพราะว่าเราก็อยากลอง mix เพิ่มขึ้นเรียนรู้สิ่งนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพื่อที่จะทำงานให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับกล่องนะครับเปิดมาเอาจริงๆก็ก็แบบก็จะมีอย่างนี้ก่อนเปิดมาแล้วเนาะเดี๋ยวให้ดูเลยก็คือพ่อว้าว เจอหูฟังเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีชิ้นส่วนในนี้นะครับ ที่มันอยู่ข้างในเดี๋ยวมันก็จะเป็นกระเป๋านะครับผมถ้าผมดูไม่ผิดนะ เมื่อกี้เห็นแอบแอบเห็นอ่าก็จะมีนี่เป็นกระเป๋านะครับผมเป็นตัว Audio Technica นะครับที่จะเอาไว้ใส่ตัวหูฟังเนาะแล้วก็นี่ก็เป็นคู่มือต่างๆนะครับ อันนี้มีอะไรไหมไม่มีแล้วนะครับผมและนี่ก็คือตัวหูฟัง Audio Technica ath m ห้าสิบ X นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกนะครับผมว่ามันมีอะไรอีกไหมว้าว <laughs> กลัวมันพังโอเควิเนี่ยมันจะมีแบบน้องแบบถ้วยเหมือนถ้วยมาม่าถ้วยก๋วยเตี๋ยวไหม แบบซดแบบ มันต้องได้ดิ มาดูที่สายกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดึงออกมาก่อน เราจะได้เอากล่องออกไปเนาะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมโอเค ไม่มี อันนี้คือแบบเหมือนแบบ วัสดุจากอันนี้ปะแบบรีไซเคิลหรือเปล่า อันนี้อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าดูเหมือนจะแบบว่า ดูเหมือนจะรักโลกนิดนึงเนาะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะอันนี้ โอเค เดี๋ยวเอากล่องไว้ก่อน อันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นแบบว่าตัวเหมือนคู่มือแนะนำว่า คือพอเขาให้สายมาเนาะเราก็เสียบสายที่ไหนยังไงอะไรนะครับโอเคเผื่อใครที่ไม่รู้ว่าต้องต่อสายยังไงนะครับ ก็เขามีคู่มือหรือว่ามีวิธีการให้ดูมาด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมมาดูที่สายกันบ้างนะครับผมสายจะเป็น สายที่เขาให้มาน่าจะเป็นสาย สามจุดห้า นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นเป็นแบบงองออ่ะก็จะเป็นน่าจะ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับตามที่เขาเขียนมาแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็น สามจุดห้า เหมือนกันตัวนี้แต่นี้ก็เป็น หนึ่งจุดสอง เมตร เท่ากับตัวนี้นะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็น สามจุดห้า ที่เป็นสายสั้นกว่านะครับผมและนี่ก็จะเป็นหัวที่ เอ็กซ์ แอล อาร์ ที่สามารถถอดออกไปต่อตัวอื่นได้นะครับผมเดี๋ยวผมแกะมาให้ดู ไม่มีแบบ อะไรเลยอ่ะคือแกะแบบห่วยแตกมากนี่นะครับผมอุ้ยสายก็คือดีนะผมชอบสัมผัสมันอะคือสัมผัสมันเป็นแบบเดี๋ยวนะ <laughs> อะไรวุ่นวายขนาดนี้สัมผัสมันเป็น feel แบบ feel feel ดำด้านนิดนึงป่ะเออแล้วนี่นะครับผมก็คือหัวเนาะหัวสองข้างของมันนี่ก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ที่ที่เหมือนจะถอดไปต่อกับตัวอื่นได้ นี่นี่นะครับผมก็ ก็สามารถถอดเอาตัวนี้ไปต่อกับหัวอื่นได้นะครับ อ่าโอเคนี่ก็เป็นสายนะผมแต่ละตัวก็จะสายเหมือนกันมาดูกันที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับหูฟังเป็นแบบ close back นะครับผมแล้วก็เหมือนจะหุ้มด้วยหนังหมดเลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยของหูฟังตัวนี้นะครับผมมันสามารถบิดได้ ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหรือว่าเก้าสิบวะเก้าสิบองศา รูปปกอีกรูปหนึ่ง มันสามารถบิดได้เก้าสิบองศาเนาะบิดอย่างเงี้ยก็คือบิดได้เลยแล้วก็นี่ก็หมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้น่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วอันเนี้ยเก้าสิบ หมุนซ้ายขวาเนี่ยเก้าสิบแต่ขึ้นลงอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบแน่นอนใช่ไหมก็มันพลิกได้เลยเขาเรียกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะโอเคตัวหูฟังนี้นะครับผมก็เมื่อกี้ก็ที่เขาบอกเนาะว่าเราก็เอาสายเนี่ยมาต่อกับตัวนี้นะครับผม ไม่ใช่ว่ะ นี่นะครับผมก็เอาสายเนี่ยมันเสียบกับตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะให้มันตรงกันนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยครับเสียบแล้วก็หมุนให้มันตรงกัน มันจะมีให้ดูอยู่นะครับผม อ่านี่ก็เราก็จะได้หูฟังแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสามารถยืดได้ประมาณนี้นะครับผม ตัว Audio Technica เนี่ยครับผมเขาบอกว่าเป็นตัวที่ไม่เหมาะสำหรับคนที่หัวโตซึ่งผมอ่ะเป็นคนที่มีปัญหานั้นแล้วผมจะมาลองว่ามันไม่เหมาะจริงๆหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะผมจะยืดสุดเลยนะแล้วผมก็จะลองใส่ดู อ่าผมว่ามันเหลือแบบมันเหลือแบบนี้เลยดูดิ มันดูดิเห็นปะ เห็นปะเห็นช่องว่างสำหรับตรงแถวแถวนี้ปะ อ่าผมรู้สึกว่าเนี่ยมันไปได้สบายเลยมันไม่ได้แบบว่าแน่นขนาดนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้นะว่าหัวโตต้องหัวโตแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติแล้วผมเป็นคนที่ใส่หมวกกันน็อกไซส์มาตรฐานไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> ใช่แต่ตอนนี้คือเท่าที่สัมผัสได้ก็คือมันเป็นระบบแบบเป็นหูฟังแบบ close back เนาะแล้วก็ ปิดเสียงข้างนอกได้ดีพอสมควรผมแทบคือคือมันให้ feel แบบว่า ไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองมันอู้อี้แบบแล้วมันก็เบาลงเยอะมากเลยเออเดี๋ยวเราจะลองเสียบกับตัวเครื่องดูเนาะก่อนจะไปลองเนี่ยเขามาพูดถึงเรื่องเสียงกันก่อนนะครับเรื่องเสียงของ Audio Technica เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ นี้นะครับผมเขาบอกว่าเป็นหูฟังแบบ Studio Monitor เนาะออกมาเพื่อใช้งานแบบที่สตูดิโอห้องอัดต่างๆให้ละเอียดการถ่ายทอดเสียงที่ตรงเสียงร้องจริงมากที่สุดนะครับคือแล้วก็เสียงของหูฟังนี้นะครับ <laughs> มีคนคอ เสียงของหูฟังนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเสียงที่มีโทนกลางไม่เอียงเอียงไปทางใดทางหนึ่งหรือว่าไม่ออกแนวแบบว่าทุ้มหรือว่าแหลมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรายละเอียดมันดีมากๆเลยอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเราฟังเพลงเราจะได้ยินรายละเอียดแต่ละเพลงชัดมากนะครับโอเคถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองฟังเพลงผ่านผมไม่รู้ว่าต้องฟังผ่านแบบ Spotify หรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมต้องฟังเพลงอะไรอ่ะ โอเค หูจะแตกไหมเนี่ย ได้ยินไหมลองให้ลองฟัง เท่าที่ฟังมานะครับต้องบอกเลยว่า คือเอาจากรีวิวผมไม่ค่อยรู้มีความรู้เรื่องของการทำเพลงมากเท่าไหร่เนาะผมจะบอกว่า คือเสียงอ่ะปกติผมใช้หูฟังแบบ in-ear ทั่วไปนะผมจะได้ยินว่าเสียงมันก็อยู่ตรงเนี้ย แต่พอผมใช้หูฟังเนี้ย ผมรู้สึกว่าเสียงมันอยู่เนี้ยมันมาตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยแล้วมันก็กองกันอยู่ตรงเนี้ยแล้วเสียงมันเหมือนกับว่าเราเราอยู่ในที่นั้นอะที่ที่มันไม่ใช่ว่าเราฟังเพลงผ่านแบบหูฟังธรรมดาหรือว่าอะไรเงี้ย ผมไม่รู้นะว่านี่มันคืออะไรหรือว่ามันแบบมันน่าจะเกี่ยวกับการแบบย่านแล้วการ mix เสียงที่ mix เพลงที่มาเนาะแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเออ มันไม่เหมือนหูฟังแบบธรรมดาจริงๆอะไรเงี้ยตัวนี้นะครับผมมันได้ยินเสียงเครื่องดนตรีหลายๆเครื่องเหมือนกันเท่าที่ฟังมาเนาะมันก็จะได้ยินแต่ว่าถ้ารีวิวอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะแบบพูดอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลให้ทุกคนดูด้วยให้ผมจะบอกข้อมูลให้ทุกคนด้วยนะครับผมว่าอ่า ที่ผมรีวิวความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่ผมทำมาสิ่งที่ผมฟังมาเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูด้านของเขาเรียกว่าด้านของข้อมูลจริงๆเดี๋ยวเราด้วยกันเนาะเขาบอกว่าเสียงกลางนะครับผมได้ยินเสียงนักร้องชัดถ้อยชัดคำนะครับน้ำเสียงถูกถ่ายทอดออกมาอย่างครบถ้วนอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมเมื่อกี้ผมฟังของพี่แจ็คเนาะแจ็คสันหวังแล้วก็มันแบบอยู่ตรงนี้เลยอ่ะเออได้ยินชัดมากนะครับผมแล้วก็เสียงสูงเนี่ยมีลักษณะเปิดมีความสว่างใสน้ำเสียงปลายแหลมมีความชัดเจนสูงรายละเอียดสูงซึ่งเหมือนเพลงบาบิลอนเมื่อกี้ครับผมมันจะมีแบบจังหวะที่มันแบบปี๊ดๆหน่อยอ่ะมันก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจริงไหมแต่ว่าแหลมมันก็คือแหลมพอสมควรนะครับผมก็เมื่อกี้ก็ขึ้นแหลมแล้วก็เปิดดังก็เจ็บอยู่ แรงปะทะของเบสนะครับผมมวลของเบสได้ยินอย่างพองามอ่ะอันนี้อันนี้เห็นด้วยว่ามันมันประมาณพอสมควรนะผมไม่ไม่บวมเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเวทีเสียงมีมิติด้านกว้างได้ดีมีพื้นที่พอประมาณให้ชิ้นดนตรีและแต่ละชิ้นมีที่ยืนของตนเองทำให้ได้โฟกัสดนตรีชิ้นที่นิ่งและรายละเอียดชัดเจนอ่ะอันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเมื่อกี้ปะที่ผมพูดถึงว่าเสียงมันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาบอกว่านะครับตัวนี้เนี่ยแนวเพลงที่เหมาะสมเนี่ยจะเป็นป๊อปร็อกอะคูสติกนะครับผมหรือเพลงที่ต้องใช้รายละเอียดดนตรีเครื่องดนตรีแบบสูงๆนะครับผมอย่างเช่นแจ๊สอะไรต่างๆครับมาดูข้อเสียของตัวมันหน่อยนะครับผมผมว่าตัวข้อเสียของ Audio Technica เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ เนี่ยผมว่าด้วยเนื้อที่แบบว่าตัวมันทำเป็นหนังแบบนี้ครับผมมันเป็นตัวหนังหรือว่าเป็นหูฟังที่เป็นแบบเนี้ยผมคิดว่าถ้าเราใช้นานๆไปอ่ะหูฟังมันจะลอกได้ง่ายผมมองว่าตรงนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าข้อเสียที่เขาพูดกันว่ามันเล็กสำหรับคนหัวโตเนี่ยผมมองว่าผมก็หัวโตพอสมควรนะแต่มันก็แบบรวมๆเลยอ่ะอ่าก็ก็น่าจะไม่เป็นปัญหาที่แรกผมก็กังวลเหมือนกันว่าผมจะใส่ได้ไหมอ่าตัวนี้ก็หนึ่งโอเคนะครับโอเคนะครับสรุปว่าตัวนี้นะครับผมเหมาะยังเหมาะกับการทำเพลงในปีนี้ไหมผมมองว่าตัวนี้นะครับผมคุณภาพมันก็ไม่ได้แย่แล้วมันก็ทำให้เพลงของเราเนี่ย mix ออกมาได้ดีนะครับผมผมรู้สึกว่าปัจจุบันยังสามารถใช้ตัวนี้ mix ได้แล้วก็ยังดีอยู่นะครับผมเพราะผมก็เห็นหลายๆ หลายๆคนก็ยังใช้กันอยู่นะครับผมแล้วก็ยังฮิตกันอยู่พอสมควรนะครับตัวนี้เนี่ยถ้า จะเอาไปใช้เพลงที่มัน mix ที่มันมีสีสันมากๆหรือว่าแบบว่าเพลงที่มันปรุงแต่งเยอะๆอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับผมจะเหมาะกับการทำเพลงในสตูดิโอมากกว่าเนาะราคานะครับผมตัวนี้นะครับผมตอนนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันยังอยู่ในราคาที่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้อีกทีว่า ตัวนี้เนี่ยที่ไปเจอราคามาอีกทีเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นตัวที่ สามารถที่ทำให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะไปใช้ตัวนี้กันแล้วก็ใครที่ใช้อยู่ก็ลองรีวิวกันได้นะครับผมว่าอ่าคุณความคิดเห็นอย่างไรคิดว่ามันยังเหมาะสมอยู่หรือเปล่าหรือว่าแบบมันมีตัวที่มันเจ๋งกว่านี้แล้วในราคาที่เท่ากันแล้วก็สเปคพอๆกันถ้าทุกคนนะครับผมได้ความรู้หรือว่าได้ข้อมูลดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ